เอามาลุ้นล่างนำกันครับ
รุ่นท้ายสามตัว
พี่น้องกล้องก็ได้ จะกึบลึกอยู่
รุ่นเลขเนาะ
เดินมาลิชาเดินมา
รางวัลเลขท้ายสามตัวครั้งที่สอง
ครั้งที่สองมาแล้วค่ะ
เลขที่ออก สองห้าห้า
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 สองห้าห้าฟังอีกครั้งนะคะ
สองห้าห้า เลขท้าย
รางวัลเลขท้ายสามตัวครั้งที่สองเลขที่ออกสองห้าห้า
โอ้ยเนาะ
เอาคนหน่อยก็ได้ สองห้าห้าครับ
ม่วนกันแล้วม่วน
มวนมีโมเด้
รางวัลเลขท้ายสามตัวออกไปครบแล้วสองครั้ง้นะคะ
ออกไปครบแล ว
ต่อไปจะทำการออกรางวัลเลขท้ายสองตัวหนึ่งครั้ง
โอ้ยเสียดายแต่อันสองศูนย์อุตส่าห์เพิ่มเพิ่มในใจแล้ว
จำนวนหนึ่งหมื่นรางวัล ซึ่งมีเงินรางวัลรางวัลละ
แต่ โอ้ยถ้าคนน้อยเบากวนเด้
สองพันบาท
ต่อไป ท้ายสองตัว แม่นบ่
แม่น
เลขท้ายสองตัว
ทางทะเลสำนักอุทยานแห่งชาติกรมอุทยาน
มาหาคุณยาย
สามสองสี่สองเจ็ดสองเก้าสองครับ
แห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชค่ะ
เอาเอา เอา เอา มีคนน้อยป่วนเปี้ยนอยู่หน้าจอ
จังน้อยก็เขียนเลขให้เด้อบัด
เอา
กำลังสิเขียนเลขมาล่ะ
ยาวคนน้อย
<laughs>
ม่วนเสร็จแล้วได้อยู่พร้อมหน้าพร้อมตา เตรียมจะเฮเด้อ
งวดวันที่สิบหกพฤศจิกายน
ฟังฟังอลิชาฟัง
พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม
เอารุ่นรุ่นรุ่นพี่น้องรุ่น
เลขที่ออก สี่หก หก ครั้งนะคะ
ป้าเราฝันหกสี่สี่หก
รางวัลเลขท้ายสองตัว งวดวันที่ สิบหก พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม
สี่หกเยอะ
สี่หก
เลข
สี่
ฝันล่าสุด
ที่ออก
หก
นี่เล่นบ่
สี่
บ่
บอ
หก
ยามาบอก
เออย่ามาบอกสี่หก
หกสี่สี่หกแล้วกับทะเบียน
เข้าแล้ว
รางวัลเลขหน้าสามตัว
รถที่มากับหกสี่สี่หก
เออ
รางวัลเลข
เออ
ทะเบียนรถที่มาก็หกสี่สี่หกพี่น้อง
ท้ายสามตัวรางวัลเลขท้ายสองตัวออกไปครบแล้ว
เขาวะ
ต่อไปจะทำการออกรางวัลที่หนึ่ง
เข้าครับ
ประจำ
มีหนึ่งรางวัล
พ่อจำครับ
เขาจำเขา
เงินรางวัล
ค่ะ
แล้วเขาแล้ว
รางวัลละ
บ้านเลขที่
เรา
หกล้าน
วัดอีก
ฝัน
บาท
บ้านเลขที่วัดพร้อมนะครับ
รางวัลข้างเคียงรางวัลที่
แกเนื้อ
มามามา
หนึ่งมีสอง
เข้าไปใน
งวด
แก้
วัด
รางวัล
เนื้อเข้าไปในวัด
เงินรางวัลรางวัลละ
พ่อจำ
แล้วก็เมื่อเช้าแล้วก็มั่นใจแล้วก็ว่า
โอ้ย
พ่อ
เออ
มันจะเลขอยู่น้ำเล่า
จำ
เออ
เราก็บอกว่าเลขสิอยู่น้ำเล่า
สี่หกค่ะท่านผู้ชมหมานบ่
บ้านเลขที่วัด
โอ้ยดีใจน้ำพี่น้อง
สี่หกหกสี่บ้านเลขที่วัดน่ะ
รางวัลที่หนึ่ง
ได้เฮกันหมดและล่ะตอนนี้
โอ้ยยายแดงถือคักเลยยายแดงถือคัก
เออ เออ
บ้านเลขที่วัดหกสี่สี่หก
บ้านเลขที่วัดหกสิบ
หกสี่
หกสี่บ้านเลขที่วัดหกสี่ครับพี่น้อง แล้วก็รถตู้ที่มานะครับ
ก็คิดอยู่อยากซื้อสี่หกสี่แต่ว่ามัน
เอาอันนี้ที่แม่ร่างทรงนั่นจะให้มา
รถตู้
ตัวใดก่อน
ฮะ
เพิ่นให้ตัวใด
สี่หกเลย
สี่หกกับแอนหกสามแม่นบ่
ครับเข่าสี่
เจ้า
อู้
หกครับ
หน้าที่จะ
ตรง
พี่น้องเข่าตรงๆครับ
อุปกรณ์ออกรางวัล
แล้ว
ใส่
ใส่
สี่หก
ให้สี่หกมาตรงๆเลย
หมายเลขคละกันนะคะ
เนี่ย
ลาง
และ
ผู้ใด
ล่างอย่างเดียวครับที่แอด
เห็น
ร่าง
ปล่อยไปเมื่อกี้ล่าสุด
ไผ
จะกด
นะครับ
แม่ร่างทรง
สัญญาณให้
ที่แอดปล่อยไปล่าสุด
เก่า
เออ
เออล่าง
นะครับ
นี้
ส่งมาอุ้ย
เปิดช่องให้ลูกบอลหมายเลข
ร่างทรงคนเก่าที่
แล้วว่าลาง
ตกลงในที่รอง
อยู่บ้าน
ร่างทรง
รับ
จุมศรีนะครับ
เก่าอยู่จุ่ม
จากนั้นเจ้าหน้าที่
พี่น้อง
สี
จะนำภาชนะโปร่งใสไปรับลูกบอลหมายเลขจากท่านประธาน
จำได้ปะครับ พี่น้องจำได้ปะครับเข้าตรงๆเลยครับ
โอ้ยคน คนลุกคนลุกคนขิ้งลุก
ครบทั้งหกลูก
ที่แอดปล่อย
เลย
โชคดีไปพ่อเล่า
ไปบางล่าสุด
เออ
ไปใส่รวมไว้ในอุปกรณ์ออกรางวัลเปล่า
อ่าก่อนจะเป็น
แต่ว่า
ใน
ซึ่งแยกเอาไว้ต่าง
แอด
งานพิธีบวงสรวงนะ
หากค่ะ
ผู้ใด
ครับ
และเจ้าหน้าที่จะหมุน
ได้เบิ่งผู้นั้นก็ถือ
เออ
อุปกรณ์
ละ
ผู้ใดได้เบิ่งผู้นั้น
ผู้ใดได้เบิ้งผู้ใดได้เบิ้งคลิปนั่นถูกแท้
หมายเลข
แต่ว่าแอดบ่ได้ซื้อดอกแต่ว่าก็ดีใจ
แน่นอนครับพี่น้อง ดีใจนะผู้ซื้อ
บ่ได้ซื้อคือ
ดีใจ
นะครับ
กันแต่ว่าก็ดีใจ
นะคะ
อืม
ดีใจน้ำพี่น้อง เอฟ ซี โอ้ยคือสิอั่น ฟื้นขึ้น ลืมตาได้อยู่ดอกเนาะ
เขาแล้วครับเอาลุ้นรางวัล
พอได้มีแรงสู้
สำนักงานสลาก
ที่หนึ่งครับ
ต่อไป
กินแบ่งรัฐบาล
โอ้ยดีใจน้ำพี่น้องทุกคนเด้อ
จะเปิดให้ผู้ที่ที่ลงทะเบียนแล้วทำรายการซื้อสลากงวดวันที่หนึ่ง
ดีใจนะพี่น้องนะครับเด้อ
ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม
แจกมาแล้วสี่หกได้หลาย
ในวันที่สิบเก้าพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบสาม
วางตอนสิบเอ็ดโมงแอด ปล่อยไปนะครับสั้นๆสามนาทีนะครับ
และจองล่วงหน้าสลากงวดวันที่สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม
อ่า เลขแม่ร่างทรงคนเดิมบ้านจูมศรีนะครับ
ในวันที่ยี่สิบและยี่สิบเอ็ดพฤศจิกายน ผ่านช่องทางต่างๆของธนาคารกรุงไทยได้ทุกสาขาตั้งแต่เปิด
เบิ้งเลขบนแล้วสิเขาปะครับ
เราบอก
ทำการ
นี่
และจะปิดระบบ
สี่หก
เล่าไห
ในเวลา
กับหกสามล่าง
มา
สิบสองนาฬิกา
เล่าไหมาสี
สำหรับเอ
่
ที เอ็มและระบบเน็ต
สี่หกกับหกสามล่าง
สี่หนึ่งเจ็ด
ธนาคารกรุงไทยสามารถทำรายการผ่าน
สองหนึ่ง
สองหนึ่ง
คอมพิวเตอร์และ
เจ็ด
เจ็ด
โทรศัพท์มือถือได้ตั้งแต่เวลาเจ็ดนาฬิกาสามสิบ
ล่างสี่หก
กับ
นาทีถึงเวลา
หก
กับ
สิบสอง
สาม
หกสามนะครับนี่
นาฬิกา ทั้งนี้จะต้องนำเงินค่าสลาก
นี่ครับ
แล้วพอจำ
เข้าบัญชี
นี่ครับ
จะให้มาหกสี่ตัดที่แรกแล้วเนาะ
เงินฝากที่ได้ลงทะเบียนไว้ก่อนวันทำรายการ
นี่ครับ แต่เนี่ยเบิ้งเบิ้งเลขบนนะครับ
ภายในเวลาสิบแปดนาฬิกาโดยที่ผู้ที่ทำรายการสลากจองได้แล้วไม่สามารถเข้ามาทำรายการสลากซื้อในงวดเดียวกันได้อีก
เบิ้งเลขบนสิเขาปะครับ นี่ครับ
เลขเสี้ยน
สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ call center หมายเลข
คำนวณ เขาวะ
ศูนย์ สอง ห้า สอง แปดเก้า
บ่
เก้า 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 ค่ะ
คำนวณนั่นพ่อเขียวเขาพ่อเกะ
แม่ร่างทรง
มันให้ตัวใดบ่ลืมแล้ว
ในลำดับต่อไปนะคะท่านประธานกรรมการซึ่งใน
นี่หลานตาย
ล้านล้านล้านได้หกสอง
วันนี้ได้รับเกียรติจากรองอธิบดีกรมศุลกากรกระทรวงการคลัง
บ้านจู
หกสอง
นายปรีชา
มศรีนะครับ
มีคนละสอง
เกิดศรีพันธ์
หลัก
แม่ร่างทรงคนเก่าบ้าน
ห้าแปด
จะทำการเสี่ยงหยิบ
จูมศรี
โอ้พอ
ลูกยาง
นะครับ
ตุ
หมายเลขประจำหลักขึ้นมาครั้งละหนึ่งหลักนะคะ
นี่ครับ เพิ่นให้
ว่าจะให้กรรมการออกรางวัลในหลักใดเสี่ยงลูกบอลหมายเลขเรียงลำดับก่อนหลังและนำลูกบอลหมายเลข
สี่หนึ่งเจ็ด สองหนึ่งเจ็ดบนล่าง สี่หกกับหกสามครับพี่น้อง
ที่ได้ไปไว้ในหลักของตนเองค่ะท่านประธานได้เสี่ยงขึ้นมาแล้วนะคะ
ถ้าผู้ใดได้เข้าเบิ้งคลิปที่แอดปล่อยไป
ได้หมายเลขสี่
ประมาณจักสิบนาฬิกานี่แหละครับหรือ
กรรมการออกรางวัลประจำหลักร้อย
ล่าสุด
ล่าสุดนะครับ
ผู้แทนกรมการปกครองกระทรวงมหาดไทยนายพศิน
ล่าสุดมื้อนี้เลย
แม่ร่างทรงบ้านโจมศรีนะครับ
ธนาสิริ หัวหน้ากลุ่มกฎหมายและระเบียบหนึ่งส่วนงานนิติการสำนักการสอบสวนและนิติการ
นี่นะครับเด้อ เข้าไปเบิ้งนะครับแต่ว่าแอดบ่บอกนะครับ
จะเป็นผู้ เสี่ยงลูกบอลหมายเลขลำดับแรกค่ะ
คลิปนั่นสั้นๆหนึ่งที่สามนาทีนึงนะ
สามนาที
อืมเน้นๆเลย
ว่าจำกัน
เอาเนื้อเนื้อเน้นๆให้พี่
เลขเน้นๆเลย
เอาเนื้อ
น้องนะครับ
แต่พอจำกับบ้านเลขที่วัดหนองบัวบานกับแม่นดีๆเนาะอัน
แม่นแม่น
กากลับหกสี่สี่หกแล้วเพิ่นมาให้หลายโตซ้ำ
อืม
ได้ลูกบอลหมายเลขประจำหลักร้อยนะคะขอเชิญท่านประธานกรรมการ
นี่
เสี่ยงหยิบลูกยางหมายเลขประจำหลักขึ้นมาใหม่
โอ้ยดีใจน้ำพี่น้องเด้เนาะ
ดีใจนะพี่น้องนะครับ
ได้หมายเลขหนึ่ง
ดีใจเด้
กรรมการออกรางวัลประจำหลัก
ถึงแอดสิบ่ถูกก็บ่ได้
บ่ถูก
แสนผู้
ว่ากัน
บ่
แทน
นะครับ
ได้ซื้อจ้าบ่ได้ซื้อ
สำนักงานการตรวจเงินแผ่นดินนายอาทิตย์เครือทรัพย์นัก
เป็นหยังคือบ่ซื้อที่ติ
ย่านพี่น้องบ่ถูก
วิชาการตรวจเงินแผ่นดินชำนาญการพิเศษ
คันเจ้าของซื้อน้ำเพิ่นน้ำพี่น้องเอฟซี
จะเป็นผู้เสี่ยงลูกบอลหมายเลขต่อ
ดวงมันจะได้คัด
ดวงไปคัด
ไปค่ะ
ก็เลยบ่ซื้อ อันนี้เว้า ตรงๆสู่กันฟัง โอ้ยดีใจนำดีใจนำ
ได้ลูกบอลหมายเลขประจำหลักแสนนะคะขอเชิญท่านประธานกรรมการ
นี่เด้อครับเข้าไปแล้วครับล่างครับ
เสี่ยงหยิบลูกยางหมายเลขประจำหลักขึ้นมาใหม่
ล่างเข้าไปแล้วนะครับ
บ้านเลขที่วัดจุมศรีอีกโอ้วัด
นี่ครับ
ได้หมายเลขสอง
อันโอ้ขออภัยจ้ะ
กรรมการออกรางวัลประจำหลักหมื่นดรจตุร
แม่ร่างทรง
วัด
เทพ
บ้าน
ศรี
โควินทวงศ์ผู้อำนวย
บ้านจุมศรีนะครับ
สว่าง
การส่วน
บ้าน
วง
จัดการอุทยานแห่งชาติทางทะเล
ร่างทรงคน คนเดิมคนเก่าที่เพิ่นให้
สำนักอุทยานแห่งชาติกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชจะ
ถูกหลายๆนะครับ
ที่
เป็น
เพิ่นเว้า
สามเก้า
ผู้เสี่ยง
สู่แอดฟัง
หนึ่ง
ลูกบอลหมายเลขเป็นลำดับต่อไปค่ะ
เมื่อเช้านี่ครับแอดก็เลยลงคลิปสั้นๆให้พี่น้องได้เบิ่งนะครับ
ไปทำบุญไปพ้อกันเนาะ
ไปทำบุญกับไปพ้อกันพอดีก็เลยได้ ฟ้าวมาเฮ็ดคลิปให้พี่น้องได้เห็นนะครับ
ซื้อท่านบ่พี่น้อง
แต่ว่าพ่อจ้ำก็
ท่านอยู่
ได้ลูกบอลหมายเลขประจำหลัก
ให้แตะโดนแล้วล่ะ
อืม
หมื่น
สำหรับ
อันนี้
นะคะขอเชิญท่านประธานกรรมการเสี่ยงหยิบลูกยางหมายเลขประจำหลักขึ้นมาใหม่
พ่อจ้ำก็ให้แต่โดนแล้ว แล้วก็รถตู้หกสี่สี่หก
อืม
หาหลานน้อยก็ได้
โอ้เขาเจ้า
ได้หมายเลขหก
มาหลายมาแตะไกลเขาเจ้าก็
อืม
กรรมการออกรางวัลประจำหลัก
สิมีโชคอยู่ดอกเนาะ
อืม
หน่วยผู้แทนภาคประชาชน
ปูหมู่บ้านนี่
ก็ให้
นางสาวณัฐชลิกาโตอดิเทศหัวหน้าแผนกจัดทำเอกสาร
ปูหมู่บ้านเก้า
สี่หก
จัดหางานสถานีไฟฟ้า
สี่หกเก้า
เก้า
การไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทย
อย่าไปทำ
อืมอืมอืม
จะเป็นผู้เสี่ยงลูกบอลหมายเลขไปค่ะ
แต่ว่าสองตัวเล่าอีหยัง หนึ่งสอง
หนึ่งสองสองหนึ่ง
หนึ่งสองสองหนึ่งเนาะ
อืม
ได้ลูกบอลหมายเลขประจำหลักหน่วยนะคะขอเชิญท่านประธานกรรมการ
นี่นี่นี่ A B C แล้ว
เสี่ยงหยิบลูกยางหมายเลขประจำหลักขึ้นมาใหม่
A B C แล้ว
สำหรับพ่อจ้ำก็ให้มาถูกอยู่ครับสำหรับพ่อจ้ำก็ได้
ได้หมายเลขห้า กรรมการออกรางวัล
พ่อจ้ำฝัน
ปู
ประจำหลัก
สี่หก
ลงกับหกสี่สี่หกเลย
สิบ นางสาวธนิยานายพินิจหัวหน้าสำนักงานจังหวัดปทุมธานีจะเป็นผู้เสี่ยงลูกบอลหมายเลขต่อไปค่ะ
ฮือฮาดอนปู่ตาอีกแล้วล่ะติ
อืม สี่หก
เลขออกกลับไปดอนพุตาเลยก่อน
เรียวเรียว
ยัง
ได้ลูกบอลหมายเลขประจำหลักสิบนะคะ
หกสี่ ทะเบียนรถตู้
หกสี่สี่หกนี่ล่ะเมื่อสี่หกหกสี่
หกสี่
และกรรมการท่าน
นี่ล่ะ มัน
สี่
สุดท้าย
เป็นเลขกลับกันหก
หก หกสี่หกสี่
ได้แก่กรรมการหมายเลขสาม
ว่าจังสี่เลยบุ
กรรมการออกรางวัลประจำหลักพันนายสิทธิพานุพัฒนพงศ์ประธาน
บ่เพิ่นว่า นี่ล่ะเป็นเลขสี่หกหกสี่นี่ล่ะเพิ่นว่า
อืม
กรรมการบริษัทสินแพทย์จำกัดจะเป็นผู้ยกคันยกเปิดช่องให้ลูกบอลหมายเลขตกลงในที่รองรับเป็นท่านสุดท้ายค่ะ
เบิ่ง มันนั่งกับเพื่อนตาเลยเดี๋ยวนี้ อยากไปนั่งอ่ะ
ครับ
ได้ลูกบอลหมายเลขประจำหลักพันนะคะ
ครับ จ้า
เมื่อกรรมการออกรางวัลทั้งหกท่านเสี่ยงลูกบอลครบแล้ว
ไปย่างเลยลูกย่าง ย่างย่าง จักจึกจักจึกจักจึกจักไป
ต่อไป
นะ
เจ้าหน้าที่จะเปิดฝาตลับทึบแสงที่บรรจุลูกบอลหมายเลขไว้
จึกจักจึกจัก
เอาเดินไปลูก
ภายใน เพื่อแสดงให้ประชาชนผู้เข้าชมการออกรางวัลได้ทราบพร้อมกันทั้งหกหลักค่ะ
โอ้ยก็บ่ตั้งหลักก็
เจ็บนะเจ็บนะ
เอาเก็บเร็วเก็บใส่ถุงเร็วเก็บใส่ถุงเร็ว
คนสิลง
ทะเบียนรถตู้หกสี่สี่หกครับ
ขณะนี้พร้อมที่จะแสดงหมายเลขแล้วนะคะ
นี่ครับ นี่ครับ
ปวดหัวโอ้ย
รางวัลที่หนึ่ง งวดวันที่ สิบหก พฤศจิกายนพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบสาม
เอาห้องไฟสิเขาครับพี่น้อง
ใช่ห้องอัน
เลขที่ออก
ญี่ปุ่นเขาบ่
เอารุ่นรุ่น รุ่นนี้สิเขาว่าครับบน
เก้าเจ็ดสองหกหกหนึ่ง
หก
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 หนึ่ง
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 สองหกหกหนึ่ง
ฟ้าเก่าหนึ่งหนึ่งเก่าชื่อแต่เก่าหนึ่งหนึ่งเก่า
ฟังอีกครั้งนะคะ รางวัลที่หนึ่ง งวดวันที่ สิบหกพฤศจิกายนพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบ
เก็ตจุดไอ้ไข่ของหมู่บ้านนี่หนึ่งหนึ่งหก
หก
สาม
หก
หนึ่ง
เลขที่ออก
หกหนึ่ง
หกหกหนึ่งค่ะท่านผู้ชม
เก้าเจ็ดสอง
หกหกหนึ่งครับ
หกหกหนึ่ง
หกหกหนึ่งนะคะหก
ครับหกหก
โดยที่รางวัลที่หนึ่ง
หกหนึ่งค่ะ
หนึ่ง
มีรางวัลข้างเคียงจำนวนสองรางวัล
เก้าอีหยังก่อเก้า
เลขที่ถูกรางวัลได้แก่หมายเลข
เก้าเจ็ดสอง หกหกหนึ่ง
เก้าเจ็ดสองหกหกศูนย์เก้าเจ็ดสองหกหก
เก้าเจ็ดสองหกหกหนึ่งนะคะ
ฟ้าเรามั่นใจ
เก้าเจ็ด
ศูนย์
เก่าหนึ่ง
สอง
และ
เตี้ย
หกหก
เก้า
มั่นใจ
หนึ่ง
เจ็ดสองหกหกสอง
เก่าหนึ่งกับว่าซื้อหกหนึ่งไว้นำเนาะเก่า
ใคร
เก้าเจ็ด
หนึ่งบนน่ะ
ใครมั่นใจ
สองหกหกสอง
เอาแม่พันนี่นะ
เออ
เก่าหนึ่งบนเล่านะ
อืม
แต่ว่าคันกำหัวเพิ่นก็ก็ได้เดิ
เอาค่ะ ท่านผู้ชม
รางวัลที่หนึ่งที่สอง
สำหรับคลิปนี้ก็คงสิมีคนโชค
แสดงความยินดีกับคุณผู้ชม
บ้านไปบ้าน
ดีหลายอยู่เนาะ
ที่ตรวจ
อันนั้น
ค่ะเนาะ
รางวัลไปพร้อมๆกันและก็ถูกรางวัลด้วยนะครับ
อาแอดก็แสดงความดีใจกับผู้ที่ถูกนะคะ
แต่ว่าคุณผู้ชมที่ยังไม่ได้ตรวจสลากนะฮะก็
ค่ะสำหรับตัวแอดบ่ได้ซื้อเด้อค่ะแต่ว่าก็ดีใจกับพี่น้อง
จำเป็นที่จะต้องตรวจทุกรางวัลให้ครบถ้วนด้วยนะครับ เราขออนุญาตที่จะทบทวนบางรางวัลให้คุณผู้ชมได้ทราบกันก่อนนะครับ
ทุก ทุกคน ที่ดอนปูตา
สำหรับรางวัลที่สองนะฮะซึ่งมีด้วยกันห้ารางวัลนะครับ
เลขพ่อตาจำฝันนะคะ
ก็มีดังต่อไปนี้นะครับ
ฝันว่าแก่เนื้อเข้าไปในวัด
เลขที่ออกนะครับแปด
อืม
บ้านเลขที่วัดก็
หนึ่งสี่เก้าศูนย์แปดนะครับ
หกสี่หรือประหรือสี่หกนี่แหละค่ะแอดก็จำบ่ได้
แปดหนึ่งสี่เก้าศูนย์แปดนะครับเก้าสองหนึ่งสามห้าสามเก้าสองหนึ่งสามห้าสาม
ค่ะแล้วก็ อาเลข ทะเบียนรถตู้ ก็สี่หกหกสี่ประมาณนี้แหละค่ะ
สี่หนึ่งสี่สองแปดเก้าสี่หนึ่งสี่สองแปดเก้า
เอาขอแสดงความดีใจนำเด้อพี่น้องเด้อสำหรับผู้ที่ถูกนะคะ
สามหกห้าหกเจ็ดเก้า สามหกห้าหกเจ็ดเก้าและสองเก้าเก้าแปดหกสี่สองเก้าเก้าแปดหกศูนย์นะครับ
สำหรับคลิปนี้ก็จบคลิปไปเพียงแค่นี้ก่อนคลิปหน้าพ้อกันใหม่เด้อค่ะเด้อโชคดีรวยๆจ้า สวัสดีค่ะ